Come on, come on.
ถั่วข้างบ้านกำลังเป็นลูก
Come on, come on.
ข้างบนโน่น
Come on.
ยังไม่โตนะคะ ถั่วดำ ถั่วม่วงเรา
Come on, come on. Come on, come on. Let's go back.
ดูเพี้ยนะคะ เพี้ยดำๆ แล้วเราจะลองเอาไอ้นี่มาฉีด น้ำยาล้างจาน ผสมน้ำมาฉีดดู ดูนะคะ เพี้ย เล่นงานต้นถั่วฝักยาวเรา นู่นข้างบนนู่นน่ะ นี่นะคะ ถั่ว ถั่วฝักยาวแล้วนะคะ นี่ อันนี้ตุงตุ้งเลย ดูนะคะ เพี้ย เพี้ยดำๆ ต้นเพี้ย ดูต้นเพี้ยนะคะ เอ้ยไม่ใช่ ดูเพี้ยกินต้นถั่วเรา อันนี้ถั่วพู ดูเพี้ย เจ๊มาแม่ อันนี้ต้นไอ้ฟักเหลี่ยมนะคะ อันนี้แมงลัก มะละกอ หัว โดยหลังบ้าน อันนี้ต้นเสาวรส กำลังเป็นลูกนะคะ เสาวรสเรา ต้นเสาวรส ลูกมัน ต้นกล้วย กล้วยไข่ ดูต้นบอน ไว้ต้มให้หมูนะคะ บอนคันมันขึ้นเอง ป่าบอน ดูป่าบอน บอนคัน